สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Identity V นะ ก็วันนี้ผมเล่นเป็นฝั่ง Survivor กันบ้างนะครับ เดี๋ยวฝั่ง Survivor เขาจะไม่ต้องน้อยใจ วันนี้ผมเล่นเป็นเอมิลนะครับโอ้เจอนักสูบน้ำหอมเดี๋ยว มาพี่ แมรี่ได้ครับ อุ้ยเชี่ยมันตีเดินไอ้สัตว์เดี๋ยว จังหวะนี้ครับสไปเดอร์แมน มาเจ๊เดี๋ยวนี้ตีได้ทั้งปีครับ ทั้งปีอะเจ๊ มาเลยทั้งปีครับเจ๊ตรงนี้ครับทั้งปี วางไม้ไปก่อนอุ้ยโดนด้วย ว่าไงพังไหมพังครับโอเค มาเลยเจ๊ ดักว่ะดักว่ะ เจ๊เขาดักว่ะ จังหวะนี้ครับรออะไรครับสไปเดอร์แมนอีกครับ เออ ตีไม้ ว่าไง พังครับ อ้าวพัง วนตรงนี้เชี่ยล้มไปสัตว์ เอ้ย ก็อยู่กันว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ โอ้ตรงนี้ก็มีใช่ตรงนี้มี ฉลาดว่ะ ฉลาดว่ะเจ๊ เฝ้าไหมไม่เฝ้าดี ถ้าเฝ้าผมขอให้มันตายสัตว์ เพื่อนเร็วๆเอ้ยเพื่อน เพื่อน ผมว่าผมมารอบแรกผมก็ตายละ รอบแรกผมก็ตายละเฮ้ย ชาเขียว เขียว โจเซฟ โจเซฟมาช่วยผมครับผมหนีกันเลยอุ้ยมีไทยด้วยสวย ผมหนีก่อน เดี๋ยวมันมาครับ เฮ้ยเราไปหาโอเลี้ยงดีกว่า เราไปหาชาดำ เดี๋ยวผมให้ชาดำฮิวดีกว่าไหมเออเอ้ยแต่ผมมีเกาะอยู่เดี๋ยวรอเกาะหมดก่อน ค่อยฮิว เออขอบคุณ ใครเดี๋ยวชื่อใครให้ตั้งชื่ออย่างเงี้ย <coughs> เห็นแล้วอยากจะแบบ เห็นแล้วอยากจะแบบอยากจะเขาเรียกซี่อ่ะ มันใส่กระจกครับ ผมไม่กลัวครับ เพราะว่าต่อ คือถ้าเอาความจริงแมนดี้นี่ก็ถือว่ารับมือยากนะ ทุกวันนี้ผมโอ้ไม่น่าเลยกู สวัสดีเพื่อน ผมรีบกดไปหน่อยอะ แต่น่าจะไม่มีวาร์ปน่าจะใช่ โอเค เอาถอดรหัสต่อครับ เราเล่นกันถอดรหัสโอเค สติ๊กเกอร์หน่อยนะเพื่อน เดี๋ยววันที่12เกมจะอัปเดตด้วยนะมีเซอร์ตัวใหม่มานะ ชื่อว่าฟอร์เรน ไม่ใช่ฟอเรนติโนนะ ฟอเรียนนะฟอเรียน แต่น่าจะชื่อทุเรียนมากกว่านะ ตรงนี้มีรถไฟปะ เผื่อแบบ มันมาไง แอรี่มันมาเผื่อย่าแมรี่มาครับ โอเค คือผมเล่นแล้วมันก็โชคดีเกินปะ เล่นแล้วก็โชคดีเกินอะเล่นมาด่านสวนสนุกเลยแต่ก็ได้แหละนะยิ่งเล่นนานมันยิ่งเจอด่านใหม่ๆครับ ผมก๊อปปี้ท่า ชาดำครับ โอ้แต่ดีนะ อยู่หา โอ้แต่อยู่ ก็แบบ แค่ร่างกระจกครับอย่าวาร์ปมาแล้วกันขอ ตอนเริ่มมาผมยังไม่ได้ทันสังเกตไงเพราะว่าแมรี่มันเอาร่างกระจกมา มันมาแล้วครับโอ้โหเพื่อนแม่งโคตรดีอ่ะ เฮ้ยทำไมต้องไล่กู ไม่โดน ไม่โดนเป็นไงเป็นไงเป็นไง ไม่โดนครับมีสั้นเกิน สไลเดอร์ว่ะสไลเดอร์ มาวะ มาวะ มา ข้างบนมีรถไฟปะหรือว่าอยู่ตรงนู้น บนไหน มา มาแล้วมาแล้วครับจังหวะนี้ว่าไง ไม่โดนเป็นไงเอ้ยดิจิตอล สไลเดอร์มาต่อ ฮ่านั่นก็กระจก เอา spin นะ spin นะ spin spin สวย ตาแดงแน่เลย โอ้โหนั่นไงผมว่าละ ตาแม่งแดงแต่แม่งไม่โดนอ่ะ ดิจิตอลเกินดิจิตอลเกิน ปิงปิงมันอะปิง ไฮโซปิงเอ๊ะเนี่ยเป็นไง เขาไม่มี perk กันหน้าต่างครับเราก็จุกสบาย เจ๊เขาไม่ยอมว่ะ เขาไม่ยอมว่ะ ไม่โดน ว่าไงครับ เอ้ยเหลือผมคนเดียวเออ เฮ้ยโอ้ย จังหวะนี้แหละ ผม ประตูไหนเปิด ผมต้องวางไม้ ประตูนั้นยังไม่เปิดใช่ไหมโอเคนะเราต้องไปประตูนู้นครับ เอ้ย ไปแล้วไป ต้องจูกับมันยาวๆเลย เขาไม่โดน วางไม้ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เดี๋ยว วางไม้กัน ไม้ดัก เออไอ้ไม้บีบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีไม้มีไม้เอาไม้มาไม้มา โอเค ไป พังไม้ครับจังหวะที่มันพังไม้มันสตันแล้วนี่ปีนหน้าต่าง สปินยังไม่มาอีกเหรอโอ้ไม่เอาแล้วมาแล้ว ตามันหายแดงยัง ยังไม่แดงโอ้ยยายหยอดตาไหมเจ๊ บ๊ายบายเจ๊ลาก่อน <laughs> พอไปละ อุ้ย อุ้ย อ่ะอีกสักตาหนึ่งกันนะผมไป มาโอเคคนรอบนี้ด่านโบสถ์นะครับ ว่าที่จูนี้มันยังมีวะด่านโบสถ์มันน่าจะมีที่จู โอเคครับผมมา โหแล้วทำไมต้องมาเกิดตรงเก้าอี้วะ เกิดตรงเก้าอี้แล้วรู้สึกลางไม่ดีเลยนะครับ ทำลายนี้ก่อนไหม เวลาจูได้มีหน้าต่างเข้า เนี่ยกูไม่น่าทำลายเลย ใครวะ อีพายน้ำนี่สัตว์โอ้ยอีเอ้ยกูจะเล่นกูจะรอดปะเนี่ยลายน้ำอ่ะ มึงคิดเหรอกูจะเล่นได้เหรอไอ้เหี้ย มึงบ้าปะมึงบ้าปะ กูถามจริงมึงบ้าปะ คุณแบบไม่เห็นใจเซอร์อ่ะ คุณหยิบพายน้ำมาเล่นอ่ะ แล้วที่มันจะใช้ตะขอไปวะ ปิดกั้นอันตรายครับพังไปดิ ผมวิ่งบนไม่ได้อะครับเป็นพายน้ำ อาริกาโตอาริกาโต เอาไงเอาไงเอาไงเกรซเอาไง เกตเบอร์ครับเกตเบอร์ เอาพังแล้วมันพังแล้ว Hello my friend เหี้ยตาย มึงคุณไม่ควรเอาน้ำไว้ชีวิตผมโอเคแม่งตายครับ อู้ตายตั้งแต่คนแรกเลย เกิดดีๆกดที่อื่นไม่ได้เหรอทำไมต้องมาเกิดแล้วฆ่ากูเนี่ยผิดอะไร กูทำอะไรให้มึง ผิดอะไรนะ ผมผิดอะไรทำไมคุณต้องฆ่าผมเป็นคนแรกอะ ทำไมอะ ทำไมอะผมไม่อยากเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะ อุ้ยเด็กกระเปด เด็กกระเปดอะไรเด็กกระโปก ไป จังหวะเดียวว่าไง แม่งตามอีกไหมอ่ะแม่งตามกูมาตลอดเลยเนี่ยปกป้องผมปกป้องผม มันมา มาเลย กูขอร้องแหละอย่าตามกู เฮียมึงตามกูมาอยู่นั่นแหละ สงสารกูเถอะ กูไม่มีตะขอก็มีอยู่สวยสวย เออ ว่าไง ผมขอโทษครับพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ พี่ก็หยุดไล่ผมตั้งแต่เป็นคนแรกเลย ผมเกลียด โอ้โหอะไรเว้ยเล่นแล้วหัวร้อนเลย เห็นไหมน่ะสติกเกอร์เดี๋ยวสาแปะให้อ่ะ <coughs> มันไล่แต่คนมันไล่แต่ผมอะทำไมอ่ะผมตัวเก่งเหรอ ผมตัวเก่งผมก็ตัวไม่เก่งอะอลิสเดลอสเก่งกว่าอีก ทำไมคุณต้องทำกับเอบิวขนาดนี้ เรียบร้อยเพื่อนไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย ไอ้หนูไม่ต้องช่วยหนีไปเลยลุง ลุงตายเรียบร้อยครับ สัตว์ โอ้เชี่ย ไหนบอกมาดิออเฟียสทำไมผมตายอ่ะ โอเคครับคลิปนี้ใครชอบหรือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วใครและไอ้คนที่เล่นเกสนะครับ ที่ผมเจอตอนแรกอ่ะ เอ้ยไม่ดิตอนแรกไม่ใช่ดิไอคนที่เล่นเกสที่มันฆ่าผมในรอบนี้เนี่ย ใครเล่นครับผมถามจริงคนอื่นพี่ให้ไล่แม่งไม่ไล่ไล่ผมคนเดียว คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ